เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาครับนายกรัฐมนตรีใช้เวลาในการทำงานตลอดทั้งสัปดาห์ครับลงพื้นที่ที่จังหวัดภูเก็ตเนื่องจากจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของประเทศนะครับแล้วก็ปีหนึ่งเนี่ยมีนักท่องเที่ยวมากกว่า 14 ล้านคนเคยสูงสุดประมาณ 14 ล้านคนจาก 35 ล้านคนเมื่อปี 67 ทั้งประเทศนะครับ 35.4 ล้านคนที่ภูเก็ตเนี่ยประมาณ 14 ล้านคนเยอะมาก รถก็ติดสถานที่ท่องเที่ยวก็เยอะแยะมากมาย เมื่อวันพฤหัสบดีครับผมไปที่นั่นแล้วก็ทำคลิปมาฝากท่านผู้ชมจิรายุห่วงทรัพย์รายงานจากจังหวัดภูเก็ตครับที่เห็นข้างหลังผมนี้นะครับก็คืออ่างเก็บน้ำบางเหนียวดำของอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตครับนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬารวมทั้งปลัดกระทรวงอีกหลายท่านนะครับเดินทางมาที่จังหวัดภูเก็ตครับเพื่อประชุมกับส่วนราชการในการแก้ไขปัญหาในทุกมิติ ซึ่งขณะนี้นะครับได้เดินทางมาที่บริเวณจุดนี้ ซึ่งถือว่าเป็นจุดสุดท้ายครับก็คือการหาแหล่งน้ำสำคัญ ในการแก้ไขปัญหาน้ำสะอาดให้กับจังหวัดภูเก็ตครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับที่ห้องประชุมท่าอากาศยานนานาชาติจังหวัดภูเก็ตนะครับท่านโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนั้นก็เล่าถึงบรรยากาศของการท่องเที่ยวซึ่งคึกคักมากนะครับถ้าย้อนความกลับไปก่อนโควิดในช่วงปี 2563 ครับที่นี่จังหวัดภูเก็ตมีนักท่องเที่ยวมาจำนวนมากเรียกว่ามากกว่าทั้งประเทศเลยนะครับประมาณสัก 40 ล้านคน ตอนนี้ครับกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาก็รายงานนะครับว่าการท่องเที่ยวตั้งแต่ 1 มกราคมจนกระทั่งถึง 31 ธันวาคมที่ผ่านมาครับมีนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยประมาณ 35.4 ล้านคนครับซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวครับจังหวัดภูเก็ตถือว่าเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะช่วง high season ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาธันวามกรากุมภาไปเนี่ยนะครับโอ้โหจะคลาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวครับแน่นอนครับเมื่อนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศเดินทางเข้ามาในจังหวัดภูเก็ตการจราจรก็ย่อมติดหนักเป็นประจำอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นครับมีการพูดคุยกันถึงเรื่องนี้ครับการแก้ไขปัญหาจราจรครับก็คือ 1 อุโมงค์กระทู้ป่าตองครับซึ่งการทางพิเศษแห่งประเทศไทยจะเป็นผู้รับผิดชอบนะครับ2ก็คือทางพิเศษเมืองเกาะแก้วกระทู้อันนี้ก็การทางพิเศษแห่งประเทศไทยเป็นผู้ดำเนินการโดยกรมทางหลวงครับนอกจากนี้ครับการขยายช่องทางจราจรครับท่านผู้ชมครับก็คือทางหลวงหมายเลข 4027 พาราเมืองใหม่กรมทางหลวงก็รับผิดชอบไปนะครับการก่อสร้างทางยกระดับเมืองใหม่สามแยกเข้าสนามบินภูเก็ตพูดง่ายๆคือเวลาลงภูเก็ตแล้วเนี่ยนะฮะจะเข้าเมืองมาเนี่ยชั่วโมงหรือบางทีไม่อยู่นะครับรถติดเหลือเกินครับก็คิดว่าน่าจะเป็นเส้นทางที่เราเรียกกันว่าบายพาสหรือมอเตอร์เวย์ที่จะเข้าเมืองไปที่บริเวณป่าตองหรือแม้แต่กระทั่งการขุดอุโมงค์เพื่อจะเข้าไปเชื่อมกับเส้นทางสำคัญในเวลาการท่องเที่ยวนะครับ นอกจากนี้ครับยังมีการพูดถึงการเรื่องการแก้ไขปัญหาการจราจรของจังหวัดภูเก็ตด้วยระบบ AI ครับก็คือการใช้สัญญาณเนี่ยนะครับไปดูครับว่าปริมาณรถตรงนี้เนี่ยมันมากน้อยขนาดไหนมันควรจะเปิดไฟเขียวไฟแดงเพื่อเป็นการลดภาระให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตหรือว่ากองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 ด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับท่านผู้ชมครับท่านนายกรัฐมนตรีก็มีการดำริเรื่องของระบบรถไฟฟ้าที่เรียกกันว่าขนาดเล็กเหมือนในกรุงเทพมหานครเช่นสายสีชมพูที่เป็นโมโนเรลนะครับว่าเกิดขึ้นในจังหวัดภูเก็ตได้หรือไม่อย่างไรให้เร่งศึกษาและรีบดำเนินการครับอีกเรื่องหนึ่งที่ท่านนายกพูดและก็น่าสนใจมากๆนะครับผมก็นึกไม่ถึงเหมือนกันนั่นก็คือโครงการที่เรียกกันว่า boat taxi ครับหมายความว่าถ้าเกิดท่านมาลงที่ท่าสนามบินภูเก็ตเนี่ยนะครับเวลาจะเดินทางเข้าเมืองถ้าเรามีท่าเรือเล็กๆแถวแถวสนามบินเราจะไปหาดไหนก็แล้วแต่ในรอบจังหวัดภูเก็ตเนี่ยนะครับกรมเจ้าท่ากระทรวงคมนาคมก็รับไปครับไปพิจารณาว่าถ้าเกิดเราทำท่าเรือแล้วก็มีเรือจะเป็นเรือขนาดใหญ่เหมือนที่ฮ่องกงเขานั่งเรือกันไปอะไรเนี่ยนะสามารถทำได้ในจังหวัดภูเก็ตก็จะลดปริมาณการจราจรในจังหวัดภูเก็ตแล้วก็ทำให้นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางไปขึ้นได้ที่บริเวณ ด้านหน้าของโรงแรมอะไรอย่างนั้นเป็นต้นเลยนะครับนอกจากนี้ครับการบริหารจัดการน้ำครับที่ผมยืนอยู่นี้อ่างเก็บน้ำบางเหนียวเนี่ยนะครับที่อำเภอถลางก็เป็นจุดสำคัญจุดหนึ่งครับที่จะป้อนน้ำดิบมีการพูดถึงน้ำในเขื่อนรัชประภานะครับก็คงจะต้องติดตามรายละเอียดเพราะว่าวันนี้ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคุณจตุพรบุรุษพัฒน์ก็เดินทางมาด้วยนะครับก็คงจะได้พูดคุยกันครับว่าแนวทางการแก้ไขปัญหาให้กับจังหวัดภูเก็ตนั้นจะทำอย่างไรครับอีกเรื่องนึงครับเรื่องของความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวมีการพูดถึงจำนวนตำรวจท่องเที่ยวทั้งประเทศมีประมาณ1,000 กว่าคนนะครับแต่ว่านักท่องเที่ยวเนี่ยประมาณ35 ล้านคนปี 67 ที่ผ่านมาครับก็คงจะต้องไปพูดคุยกับส่วนที่เกี่ยวข้องกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติต่อไปนะครับเรื่องของการรักษาสุขภาพครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ดำรินะครับบอกว่าในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยยังมีเครื่องไม้เครื่องมือที่สามารถแก้ไขปัญหาเรื่องของโรคมะเร็งได้หรือไม่แบบไหนอย่างไรนะครับอันนี้ก็ให้กระทรวงสาธารณสุขนั้นไปดำเนินการครับนอกจากนี้ครับข้อสำคัญปิดท้ายก่อนการประชุมครับก็คือเรื่องของการปราบปรามผู้มีอิทธิพลในจังหวัดภูเก็ตนะครับซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็กำชับผู้แทนจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับว่าให้เคร่งครัดและใช้กฎหมายบังคับอย่างจริงจังในการปราบปรามผู้มีอิทธิพลนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนอกจากนี้ครับ ท่านนายกรัฐมนตรีก่อนหน้านี้นะครับท่านก็ไปเปิดงานที่มีชื่อว่า Thailand International Boat Show A Luxury Lifestyle Event 2025 นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นงานที่คึกคักเอาเรื่องเลยทีเดียวนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาก็ไปร่วมเปิดครับแล้วก็ยังมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานไปร่วมเปิดด้วยนะครับถือว่าเป็นกิจกรรมสำคัญครับงานโบ๊ทโชว์ลักษณะเช่นนี้เนี่ยแน่นอนนะครับคนที่เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติหรือว่านักเล่นเรือใบก็ดีนักล่องเรืออะไรต่างๆเนี่ยกระเป๋าตุงกระเป๋าหนักอย่างแน่นอนครับถือว่าเป็นการเดินทางมาที่จังหวัดภูเก็ตมาช่วงเช้าและกลับช่วงเย็นของนายกรัฐมนตรีครับ